นิทานประกอบภาษามือเรื่อง นางฟ้าเนรมิตพิชิตโลกร้อน นางฟ้าเนรมิตมีหน้าที่เนรมิตทุกอย่างตามคำขอของทุกสิ่งในโลกให้เป็นจริง และคอยช่วยเหลือผู้อื่นอยู่เสมอ นางฟ้าเนรมิตทุกวัน เธอทำให้ทุกสิ่งในโลกมีความสุขจนไม่มีใครขออะไรเธออีกเลย เธอได้แต่เหงา เหงา อยู่คนเดียว แล้วทำไมวันนี้เกิดอะไรขึ้น ที่ขั้วโลกเหนือ นกเพนกวินกับแมวน้ำ อธิษฐานขอให้รอดตาย เพราะน้ำแข็งกำลังจะละลาย ร้อนจนทนไม่ไหว ส่วนโลมาและปลาวาฬในทะเลก็ขอให้นางฟ้าช่วยด้วย เพราะกระแสน้ำเย็นจัด อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงกระทันหัน พวกมันกำลังจะตายเพราะปรับตัวไม่ทัน ในนาข้าวกำลังจะตายเพราะฝนแล้ง ความร้อนทำให้น้ำในนาแห้งลงแห้งลงทุกวัน เจ้าปลาตัวเล็กๆในนาข้าวพากันอธิษฐานขอให้รอดชีวิต เพราะน้ำในนาแห้งจนต้นข้าวกำลังจะตาย และปลาก็คงต้องตายด้วยเช่นกัน เอ๊ะ ด้านนี้มีคนขอให้น้ำลดและฝนหยุดตก เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ต้นไม้ตายหมด แล้วก็ไม่มีที่อยู่อาศัย เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมมีคนอธิษฐานพร้อมกัน นางฟ้ารีบไปดูทันที เกิดอะไรขึ้นกับโลกนะ นางฟ้ารู้ทันทีว่าโลกเกิดภาวะโลกร้อน คือการที่อุณหภูมิของโลกเพิ่มขึ้น มีต้นเหตุจากมนุษย์ได้เพิ่มปริมาณก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผาไหม้ของเชื้อเพลิง การผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม การตัดไม้ทำลายป่า ก๊าซเหล่านี้ออกไปยังชั้นบรรยากาศของโลก รวมตัวกันจนกลายเป็นผ้าห่มหนาๆ ดักจับความร้อนของดวงอาทิตย์ ทำให้โลกมีอุณหภูมิร้อนขึ้น นางฟ้าเนรมิต จึงเนรมิตความฝัน บอกกับทุกคนบนโลก ถึงวิธีแก้ไขภาวะโลกร้อน เราขอให้ทุกคนช่วยกันปลูกต้นไม้ อย่าตัดไม้ทำลายป่า ช่วยกันประหยัดเชื้อเพลิง ลดการใช้ไฟฟ้า รู้จักแยกขยะให้เป็นนิสัย แค่เนี้ยก็จะช่วยโลกจากภาวะโลกร้อนได้ อย่าลืมนะคะน้องๆ ทำตามที่นางฟ้าบอก เราจะได้ช่วยโลกจากภาวะโลกร้อน เพื่อทุกสิ่งทุกอย่างในโลกจะได้อยู่อย่างเป็นสุขตลอดไป